ฉันเคยมีคำถาม สุดท้ายแล้วฉัน
ฉันว่าแกควรจะดูแลเมียแกให้ใกล้ชิดกว่านี้เข้าใจปะ คนกำลังท้องกำลังไส้นะเว้ยปล่อยให้ไปวิ่งแบบนั้นได้ไงวะต้องว่ายน้ำดิ
ครับพี่ สองคนนั้นหุ่นดีไม่ใช่เล่นเลยนะฮะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราดูนาก่อนแล้วกันนะฮะ รู้จักกันมาหลายปีนะไม่เคยหุ่นเต็มซักที
แกไม่เคยเห็นหุ่นเมียแกเนี่ยนะอยู่กินกันมาขนาดนี้
เออ โอ้เคยสิพี่แม่เคย
ก็นั่นแหละดิ แต่ตอนนี้ก็ท้องได้เท่าไหร่สามเดือนกว่าแล้วนี่หว่า พุงก็น่าจะมีนูนๆบ้างแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เฮ้ย
เออ โอ้โหก็ แหมก็นูนประมาณนึงอะฮะไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกครับแหม เดี๋ยวอ้าวเป็นไงฮะมาแล้วนะ ดูเองแล้วกันพี่หุ่นเป็นยังไง
ไปว่ายน้ำแล้วเหรอ
<laughs> จะว่ายได้ไงล่ะคะฉันไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้คุณนดลดูไม่ออกเหรอว่าอีนีน่าแกล้งอ่ะ นี่ยายเกดทำไมเธอไม่แกล้งเป็นตะคริวจมน้ำไปด้วยล่ะจะได้ให้ยายพัดไปช่วยไง จะบ้าเหรอใครเขาแกล้ง ตายแล้ว โอ๊ย ระวังนะครับคุณณดอนโอ๊ย
ดีๆพี่ดีๆดี
โอ้ยนี่จะต้องให้ผายปอด mouth to mouth ด้วยเลยไหมฮะจะได้ครบสูตรแหมอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นจะมาจมน้ำตอนที่คุณณดลอยู่พอดี
ยายนาเธอคิดว่าฉันเนี่ยแกล้งจมน้ำได้ไงคะ
<laughs> ในโลกนี้นะก็มีคนเดียวอะที่เชื่อเธอคือคุณณดล
นี่ มันจะมากไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณณดลเนี่ยมาช่วยฉันช้าฉันเนี่ยเป็นตะคริวจมน้ำตายไปแล้วนะ
<laughs> นี่เธอก็เป็นตะคริวอยู่ไม่ใช่เหรอลุกขึ้นมาฉอดฉอดได้ไงจ๊ะ คุณณดลคะ ตะคริวโอ๊ยตะคริวกำลังแล้วคุณณดล โอ๊ยมันขึ้นที่มือด้วยคุณณดลค่ะตะคริวอ้าวมันเก่งเลยคุณณดลค่ะช่วยด้วยค่ะคุณณดลโอ๊ยคุณณดลดูสิคุณตอบผิดคุณณดลเจ็บแขนนี่นะโอ๊ย สงสารดีนะ ขาขาขา
แกแหละช่วยฉัน
อ๋อเหรออ๋อฉันด้วยเหรออ๋อ เป็นไงคะ ผู้รอดชีวิตปลอดภัยไหม เราก็หลงเชื่อนึกว่าคุณเป็นคนฉลาด มารยาหญิงแค่นี้ก็ยอมให้เขาหลอก
ฉันไม่ได้โง่อย่างที่เธอคิดนะ แบบนี้เขาเรียกว่ายอมโง่
ยอมโง่
ไม่ใช่ดิ ยอมโง่โดดลงไปช่วยเขาไง ที่เธอเข้าใจไหมว่าในสถานการณ์แบบนี้ฉันว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดหรือว่ามานั่งจับผิดใคร ฉันยอมโง่ที่จะโดดลงไปช่วยเขาดีกว่าปล่อยให้เขาเนี่ยแกล้ง ทำเป็นจมน้ำจนตะคริวกินขึ้นมาจริงๆแล้วจมน้ำตายไปฉันต้องมาเสียใจภายหลัง ความจริงฉันก็คิดเหมือนเธอแล้วว่าเขาแกล้งแต่ฉันก็แค่ยอมโง่เพื่อที่จะไปช่วยเขา เข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้วค่ะ ยอมโง่เพื่อจะได้ไม่เสียใจภายหลัง
ใช่
อืม น่าประทับใจนะเนี่ย ฉันพูดจริงๆ
ไม่ต้องเลย
นี่ ฉันว่าคุณไปห้องแต่งตัวเอาไดร์เป่าให้แห้งเถอะค่ะ
เออ จริงด้วย ตากแดดคงไม่แห้งนะ ไปแล้วนะ
แล้ว ถ้าเขารู้ว่าเรากำลังหลอกเขาอยู่ เขาจะยอมแกล้งโง่แบบนี้ไหม
ระวังระวังระวัง เอ้ยเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนั่นแหละเออ อ่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะนี่อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่างหน้าช่างผมมาดูแลพวกเธอนะช่วงนี้ก็พักผ่อนตามสบายไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะไม่ซีเรียสเลยพวกเราเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วจ้ะฉันอะขอแค่ชาเออร์เกรย์ร้อนๆนะแล้วก็มากระลองสักชิ้นสองชิ้นก็พอจ้ะ
ส่วนฉันนะก็ไม่ขออะไรมากเหมือนกันจ้ะก็แค่คาราเมลช็อกโกแลต frappe กับสตรอเบอรี่ชีสเค้กจ้ะแค่นี้เอง
ตายตายพวกเธอนี่กินง่ายอยู่ง่ายกันจริงๆด้วยเนอะ <laughs> นี่งั้นพักผ่อนตามสบายก่อนนะจ๊ะ ขนาดง่ายๆนะเนี่ยอีหนังขนุนเอ้ย
เจอแล้วอยู่นี่ไง นี่ ชุดเยนารองเท้าของเยเม
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อ เปล่าดิไม่ได้ทำอะไร ใช่ปะเกด
เออเปล่านะจ๊ะอ้าวแล้วน้องแพรรีบมาทำไมจ๊ะอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าช่างแต่งหน้าจะมา
อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวแพรมานะคะ
อืมไปกินก่อนเดี๋ยวหิว
ค่ะ
สิ ช้าจะโอ้โหเดินเดินโอ้ซ้อมเดินแบบไปเนี่ยโอ้ยตายตายตาย
โอ้ยจะมีอะไรผิดพลาดไหมเนี่ย เฮ้ย ตื่นเต้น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  เฮ้ยเจ้าประคุณขอให้งาน Television Show ของลูกผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุ โอ้ยนี่ตกใจหมดเลยยื่นหน้ามาทำไมใกล้ๆจะสิงฉันหรือไงฮะมีอะไร
คุณอาร์ตตื่นมาแล้วครับพี่
ฮะพี่ตือมาแล้วเหรอหาที่นั่งให้เขาหรือยังนี่รู้หรือเปล่าพี่ตือเขาเป็นเจ้าแม่วงการแฟชั่นนะฉันจะเกิดฉันจะดับอยู่ที่เขาคนเดียวนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูดมากแล้วฉันไปดูแลเขาก่อนดีกว่าเอ้ย
คุณคุณอาร์ต
ว้ายอะไร
ทางนี้ดีกว่าครับพี่
อ๋อเหรอ เข้าสิง โอ๊ยตายแล้ววางเก่งกาจอะไรตรงนี้เนี่ยมันผิดหรือฉันผิดฮะโอ๊ยเวียนหัว
ไฟล้มด่วน
นี่ เดี๋ยวได้เรื่องแน่ๆ
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวพวกมันก็รู้หรอกว่าเราเป็นคนทำ
โอ๊ยจะมีใครทำก็มีแต่เราเท่านั้นแหละที่เป็นคนทำจะได้แคร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไงกันบ้างจ้าสาวๆโอ้โหนี่เสร็จแล้วใช่ไหมเลิศมาก น้องแพร สวยจังเลย นี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
จะไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไงล่ะคะก็พี่อาร์ตให้แพรเดินแบบเปิดตัวซะขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหแม่คุณ ทำใจให้สบายหายใจลึกๆเชิดเชิดเข้าไว้ลูกเออนั่นแหละเอาล่ะสาวๆเดี๋ยวนางแบบชุดแรกเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะส่วนนางแบบรับเชิญที่จะเดินช่วงสุดท้ายก็เตรียมพร้อมเอาไว้ล่ะ
จ้า
อุ้ยนี่ เธอสองคนไม่แต่งตัวอีกอะ
อะไรอาร์ตนี่ไงมานั่งรอแต่งหน้าทำผมอยู่โหทันอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้องห่วงหรอกเวลาอีกตั้งเยอะเนอะรับรองแต่งตัวทัน
ย่า นี่เธอสองคนน่ะงานนี้ฉันขอเลยนะช่วยตั้งใจกันนิดนึงอย่ามีอะไรผิดพลาดให้ฉันต้องหน้าแตกล่ะ
แหมไม่ต้องห่วงหรอกนะรับรองว่าเราสองคนดูแลตัวเองได้เป๊ะไปจัดการเรื่องอื่น
อืมค่ะ นี่ว่าเธอสองคนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีจ้า
ขอตรงนี้แรงๆอีกนิดนึงงานแหละนั่นแหละ
เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอ
คงหวังว่าจะเกิดงานนี้สินะเสียใจนะจ๊ะคงดับซะก่อนจะเกิด
อยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปคนใครควรมากมายไม่เจอ คำตอบ